โอ้มีข่าวดีมาบอกนะครับทุกๆคนล่าสุดทหารไทยเราสามารถปักธงชาติไทยที่ยอดภูมะเขือได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพียงแต่หลังจากที่ทหารไทยเผยแพร่ข่าวออกมาแบบนี้นะครับคนเขมรพวกเขาก็ออกมาดิ้นกันพล่านแล้วก็ออกมาแจ้งเตือนว่า อย่าไปเชื่อข่าวปลอมที่รายงานออกมาจากประเทศไทย เพียงแต่ล่าสุดไม่รู้ข่าวปลอมหรือข่าวจริงกระทรวงกลาโหมเขมรเนี่ยออกมาแถลงข่าวด่วนนะครับว่า ไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปักธงชาติไทยในแผ่นดินของเขมร นี่ก็แสดงว่าข่าวนี้เป็นความจริงสิครับไม่งั้นกระทรวงกลาโหมเขมรมันจะออกมาพูดแบบนี้ทำไม ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงดังแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันไปตามๆกัน อย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยการปะทะกันระหว่างทหารไทยกัมพูชายังคงดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เข้าวันที่3แล้วนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทั้งสองฝ่ายนั้นปะทะกันรุนแรงมากๆเลยนะครับมีหลายๆพื้นที่ที่ไม่เคยเกิดการปะทะขึ้นในก่อนหน้านี้วันนี้ก็จัดกันหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่แถวๆจังหวัดตราดหรือว่าจะเป็นแถวๆปอยเปตนะครับ เรียกได้ว่าในวันนี้เนี่ยทหารไทยทุกๆภาคส่วนร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กัมพูชาเนี่ยเหิมเกริมแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยใหญ่แล้วก็เก่งกว่าประเทศไทยนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยสถานการณ์ณจังหวัดตราดตอนนี้รู้สึกว่าทหารเขมรก็ถอยร่นออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์ก็ดีขึ้นมากส่วนตรงบริเวณแถวๆปอยเปตเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีการโป้งป้างกันอยู่นะครับเพียงแต่เบื้องต้นทางประเทศไทยเราเนี่ยก็สามารถไล่ทหารเขมรออกจากพื้นที่ไปได้บางส่วนแล้วแล้วก็เข้าไปยึดสิ่งปลูกสร้างที่กัมพูชาเนี่ยทำลุกล้ำเข้ามาที่ดินแดนไทยได้สำเร็จนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะมีการเสียหายมากพอสมควรนะครับเนื่องจากมันมีคลิปแล้วก็มีรูปคนเขมรเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีออกมาจากบ่อนคาสิโนกันให้วุ่นเลยนะครับฝุ่นเฟินเนี่ยกระจงกระจายทั่วพื้นที่ไปหมดเพียงแต่มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าไทยเราสามารถยึดได้แบบ 100% เป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือภูมะเขือนั่นเองเพราะได้มีการจากหลายๆเพจของฝ่ายทหารแล้วนะครับว่าสามารถยึดภูมะเขือได้สำเร็จและสามารถนำธงชาติไทยเนี่ยขึ้นไปติดบนยอดสูงสุดของเขาภูมะเขือได้นะครับแต่ว่าก่อนที่ไทยเราจะชูธงได้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นหลายอย่างมากๆเลยนะครับทหารเขมรเนี่ยตอนแรกไม่ยอมนะครับจนทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยต้องมีการใช้เครื่องบิน M16 รวมถึงกริฟเฟน ในการขับไล่ทหารเขมรให้ถอยออกไปนะครับเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ย ทางทหารเขมรกำลังจะใช้ปืนใหญ่อะไรสักอย่างที่มันโค้งๆเนี่ยยิงขึ้นมาบนยอดภูนะครับไทยเราก็เลยต้องใช้อาวุธหนักสกัดเอาไว้ก่อนเพียงแต่สุดท้ายหลังจากที่ทางไทยเราสามารถปักธงชาติไทยได้นะครับโอ้โหคนเขมรนี่พวกเขาที่กำลังติดตามข่าวไทยอย่างใกล้ชิดก็ถึงกับออกมาร้องห่มร้องไห้กันทั้งประเทศกันเลยทีเดียวบางคนก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงมันเป็นไปไม่ได้ประเทศไทยออกข่าวปลอมมาหลอกพวกเขาอีกแล้ว หรือบางคนก็บอกว่าข่าวที่รายงานออกมาจากประเทศไทยเราจะไปเชื่อเราจะต้องเชื่อเฉพาะสื่อที่ออกมาจากสมเด็จฮุนเซนของพวกเขาเท่านั้นเพราะจะเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเพียงแต่ทว่าล่าสุดไม่รู้ว่าข่าวที่ประเทศไทยปักธงชาติไทยที่ภูมะเขือได้สำเร็จเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมแต่กระทรวงกลาโหมของเขมรได้มีการแถลงข่าวออกมาอย่างเป็นทางการในช่วงเวลา 11:11 น.ว่าประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาธงชาติไทยมาปักที่แผ่นดินของกัมพูชากระทรวงกลาโหมของพวกเขาก็มีการออกมาชี้แจงเอาไว้แบบนี้นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าที่ประเทศไทยเราปักธงเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับไม่งั้นเขาจะออกมาชี้แจงแบบนี้ทำไม ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่สื่อไทยเราเนี่ยได้รายงานข่าวว่าไทยเราสามารถยึดภูมะเขือได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่าประเทศไทยนั้นต้องการที่จะลุกลานกัมพูชาจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า พวกเสียมใช้ภาพเก่าตั้งแต่เมื่อปี 2008 ที่ปักธงบนเขาพระวิหารได้สำเร็จแต่สุดท้ายสักพักก็โดนเขมรเรายึดกลับคืนมา ภาพนี้มันเป็นภาพเก่าอย่าไปเชื่อข่าวปลอมที่ถูกรายงานออกมาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะถามพวกเสียมเหมือนกัน ว่าเอาข่าวปลอมมาหลอกลวงคนกันเองแบบนี้มันไม่เหนื่อยบ้างเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้มีแถลงข่าวจากกระทรวงกลาโหมของเราว่าไทยไม่มีสิทธิ์ในการปักธงบนผืนแผ่นดินของกัมพูชาสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขากำลังหลอกให้เราเสียขวัญและกำลังใจอย่าไปเชื่อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ยขนาดเพจอย่างเป็นทางการของทหารไทยก็ยังลงข่าวโกหกหลอกลวงคนไทยด้วยกันเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการขัดแย้งทั้งหมดมันถูกเริ่มต้นจากทหารไทยต้องการที่จะยึดปราสาทตาเมือนธมแต่ทำไมตอนนี้กลับกลายเป็นว่าพวกเขาเข้ามายึดภูมะเขือของเรานี่คือหลักฐานชั้นดีเลยที่เราจะนำไปฟ้องกับศาลระหว่างประเทศว่าไทยนั้นเป็นพวกหิวกระหายในสงครามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วทำไมกระทรวงของเราถึงไม่มีการถ่ายรูปลงข่าวยืนยันออกมาบ้างว่าพื้นที่ตรงนั้นยังคงเป็นของกัมพูชาจะปล่อยให้พวกเขายืนยันแบบนี้ต่อไปหรือยังไงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยช่างน่าละอายจริงๆทหารของคุณเสียชีวิตไปมากมายแต่คุณยังกล้าออกข่าวหลอกลวงคนไทยด้วยกันเองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้พวกเสียมกำลังดีใจกันสุดขีดเมื่อเห็นข่าวว่าทหารไทยปักธงชาติไทยบนภูได้ทำไมพวกเขาถึงไม่ลองหาข้อมูลใน Google ดูว่าภาพเหล่านั้นมันเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี 2008 คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เชื่อมั่นว่าชาวกัมพูชาทุกคนในประเทศไม่มีใครเชื่อกับข่าวนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลไทยกับทหารไทยทั้งชีวิตก็มีแต่การออกข่าวหลอกลวงคนไทยทั้งประเทศไปวันๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแค่รูปตัดต่อจาก AI ใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวเราก็แค่ตัดไมค์ใส่รูปธงเขมรเข้าไปแค่นี้มันก็เรียบร้อยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่สำคัญคือ F16 ของไทยน่ะยังมีใช้อยู่อีกเหรอ ไม่ใช่ว่าโดนยิงตกไปตั้งแต่วันแรกแล้วเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีแค่พวกไม่มีสมองเท่านั้นแหละที่จะเชื่อกับข่าวนี้คนกัมพูชาทุกคนมีสมองและมีหัวคิดไม่มีใครเชื่อข่าวนี้อย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่เชื่อกับข่าวนี้แต่อยากให้รัฐบาลกัมพูชามีการยืนยันด้วยรูปภาพออกมาว่าเรื่องนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องนี้มันยังไงกันแน่ถ้าเป็นสื่อที่เป็นของพลเรือนไทยก็ว่าไปอย่าง ว่ามันอาจจะเป็นข่าวปลอมแต่นี่มันมาจากเพจของทหารไทย ที่เป็นเพจอย่างเป็นทางการรัฐบาลกัมพูชาจะต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้เป็นการด่วนคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสุดท้ายก็แสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมาแล้วสินะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสุดท้ายก็แสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมาแล้วสินะแสร้งทำเป็นผู้ถูกกระทำแต่สุดท้ายก็เข้ามาบุกยึดพื้นที่ของกัมพูชา ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคืออยากจะบอกว่าจริงๆคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหมันมีเป็นหลักหลายพันเลยนะครับเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยคอมเมนต์ของคนไทยเข้าไปบุกถล่มที่เพจของกระทรวงกลาโหมเขมรจนเละเป็นขี้เลยนะครับแถมในตอนนี้เนี่ยคนไทยเราโพสต์เป็นภาษาเขมรกันหมดแล้วนะครับนะก็เลยค่อนข้างจะสับสนว่าอันไหนเป็นคอมเมนต์ของคนไทยอันไหนเป็นคอมเมนต์ของคนเขมรคือตอนนี้ต้องบอกว่าคนไทยเราเนี่ยเริ่มมีการทำแคมเปญพิมพ์เป็นภาษาเขมรแล้วก็เข้าไปเล่าความจริงให้กับคนเขมรทุกคนเนี่ยได้ฟังแล้วก็ได้ทราบนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับประมาณสัก 95% เนี่ยก็ยังคงเชื่อข่าวสารที่ถูกรายงานออกมาจากลมปากของทางฮุนเซนรายงานออกมาจากสื่อของประเทศกัมพูชาอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมคนกัมพูชาพวกเขาถึงไม่หูตาสว่างสักทีก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคนเขมรที่เกิดมาอายุไม่ถึง40เนี่ยพวกเขาเกิดมาในยุคของฮุนเซนปกครองแล้วนะครับแล้วก็โดนฮุนเซนเนี่ยสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กว่าคนไทยเนี่ยไปขโมยแผ่นดินของพวกเขาคนไทยเนี่ยเป็นพวกไม่ดีเป็นพวกโจรสักวันหนึ่งเขมรเราจะต้องเอาแผ่นดินของเรากลับคืนมาอะไรโน่นนี่นั่นนะครับที่พวกเขาชอบสอนต่อๆกันมานะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยกัมพูชาเป็นอาณาจักร Khmer Empire อาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโซนอาเซียนนะครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะโดนชาวจีนที่เป็นชนกลุ่มน้อยเข้ามาบุกยึดพื้นที่แล้วก็สถาปนาตัวเองจนกลายเป็นประเทศไทย และวัฒนธรรมทั้งหมดที่พวกเขามีไม่ว่าจะเป็นชุดไทยอาหารไทย ทุกอย่างนั่นแหละที่คนไทยมีและเขมรก็ไม่เคยมีพวกเขาก็อยากจะได้เป็นของตัวเองโดยเฉพาะสิ่งของที่ฝรั่งเขาชอบเนี่ยโอ้โหอันนี้กระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้เป็นของตัวเองมากยิ่งกว่าเดิมหลายเท่ากันเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ